นักพนันโนหนึ่งฮาคาริยังไงล่ะเอ้ยมาแจ็คพอต Come on English or Spanish fuck Wait ฮาคาริ is gay
Baby, you got something in your nose.
<laughs> มึงพลาดแล้วแหละ <laughs> สตรีมที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม ใช่แล้ว แล้วฉันน่ะคือ นักพนันโนหนึ่งฮาคาริยังไงล่ะโฟรในที่สุดก็มาถึงตัวละครตัวนี้สักทีนะครับผมจริงๆที่ผมไม่อยากเล่นตัวมันนะครับผมจะสารภาพให้ฟัง ผมไม่เข้าใจ skill มันเลยครับ แม้ว่าผมจะอ่านมังงะขนาดไหน ผมก็ไม่เข้าใจอ่านสรุปแล้วกูก็ยังงงนะผมว่า เวลามันกางอาณาเขตเนี่ยมันงงมากเว้ยทุกคนมันมีแบบเป็นเนื้อเรื่องเป็นแบบแจ็คพอตนู่นนี่นั่น แต่ที่เข้าใจได้ถ้ามันแจ็คพอตมาเป็นอมตะแค่นั้นแหละครับ ไอเชี่ยท่าเดินแม่งโคตรเฟี้ยว ทุกคนดูท่าเดินมันแบบล้วงกระเป๋าเดินนะแม่งโหดจัด หลายคนอาจจะไม่รู้จักฮาคาริก็ได้นะฮาคาริเนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ปี 3 นะครับทุกคนที่ยูตะยังบอกเลยว่าถ้าเอาจริงเนี่ยเขาก็ยังโค่นยากเลยทุกคนคือเป็นตัวตึงอ่ะคือตัวตึงแบบโหดโหดมากๆนมชนะฮาจิเมะเอาแค่นี้ดีกว่า และก่อนจะไปดูฮาคาริผมอยากให้ดูนี่ ถ้าอยากดูให้มันตรงนี้เลย LG Ultragear OLED Curve Gaming Monitor จอโคตรใหญ่ และทุกคนดูนี่ครับ อย่างสวยโค้งบางทันสมัยแถมยังปรับองศาก้มเงยได้ด้วยดูดิ และระดับความสูงของหน้าจอก็ปรับได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะยืนเล่น นั่งเล่น หรือกระโดดเล่นก็สามารถทำได้ ก็เจ้าตัวนี้นะครับทุกคนเป็นจอโค้งขนาด 39 นิ้วนะครับผมสัดส่วน 21:9 หน้าจอแบบ OLED เม็ดพิกเซลแต่ละเม็ดจะสามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเองนะครับผม เวลาแสดงภาพสีดำเม็ดพิกเซลก็จะดับตัวเองจึงทำให้ดำสนิทไม่มีแสง backlight สมจริงสุดๆ แถมหน้าจอลดแสงสะท้อน contrast สูง ภาพชัดสีสันสมจริง เล่นเกมระดับเทพได้เยอะมาก ภาพลื่นคมชัดสำหรับคนที่ชอบภาพลื่นๆ จอนี้สามารถปรับ refresh rate สูง 240 เฮิร์ตซ์เร็วตาแตกผมบอกเลย มันจะช่วยทำให้เราเล่นเกมลื่นขึ้น ตอบสนองไวขึ้นจะเกม PC หรือคอนโซลก็เอาอยู่ แถมยังมีปุ่มกดแบบจอยสติ๊กใต้จอให้ด้วยนะ แล้วถ้าไม่อยากเล่นเกมล่ะ ก็ยังสามารถใช้ทำงาน ดูคอนเทนต์ ดู YouTube อะไรก็ได้ที่เราอยากทำ ของดีๆแบบนี้อย่าลืมไปโดนกันนะครับผม อยากให้ทุกคนโดนจริงๆนะครับผมสำหรับจอ LG Ultragear ตัวนี้เล่นเกมแล้วโคตรสะใจทุกคนคือจอมันเต็มเปี่ยมมาก ผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมผมเพิ่งรู้จักเจ้าจอตัวนี้วะทุกคนนะครับ ความ curve สวยงาม เล่นเกมสนุก ดูหนังสะใจ แถมความสวยงามจอ curve สุดเท่นี้ ผมบอกเลยทุกคอนเทนต์ในชีวิตคุณจะถูกเติมเต็มด้วยจอตัวนี้ครับ ใครสนใจอย่าลืมไปจัด LG Ultragear OLED Curve Gaming Monitor จอโคตรใหญ่ที่ทุกคนต้องมี ใครสนใจดูรายละเอียดสเปคและสั่งซื้อได้บนเว็บไซต์ Official LG ลิงก์ใต้ Description ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำและเล่น Roblox อะโคตรสะใจจอนี้ผมบอกเลยไปแต่มาดูท่าโจมตีดีกว่า อ๋อเป็นการแบบเตะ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 หนุ่ม skill แรก reverse ball คืออะไรปาบอลแล้วเด้งกลับมา อ๋อเหมือนแบบเขาเรียกทุกคนลูกรูเล็ตอะไอ้รูเล็ตปาจิงโกะที่เขาเล่นกันอะยังไงพูดไปอย่าไปเล่นพนันกันนะครับทุกคนการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะพูดตรงๆเลยนะครับไม่แนะนำนะครับผิดกฎหมายด้วยเด้อ อ๋อมันดีดบอลแบบปิ้ว ปิ้ว skill แรกมันโง่ไปบอ skill 2 shutter door Skill นี้ผมเคยเห็นอยู่ แล้วไงมึงก็ไม่กระเด็นด้วยเหรอ เชี่ย skill มันโคตรใกล้ทุกคน skill 3 Road Energy อ๋อเป็นเหมือนโคคุเซนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อต้องกด2รอบไหม โอเคไม่มีครับไม่มีอะไรเลยครับ ตัวมันดูง่อยจังวะสมการรอคอยไหมเนี่ย Fever Breaker ว้าถีบประตู skill แรกมันมีทำไมวะกูไม่เข้าใจไหนกดท่า ฮะ คืออะไร แล้วไงทุกคน เอารถไฟขึ้นมาแล้วคืออะไร แล้วไงกูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ อ๋อเป็นประตูรถไฟขึ้นมาการโอเค เฮ้ยก็ถือว่าเป็นค่าเคาน์เตอร์ที่ดีเหมือนกันนะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มาแปลงร่างหน่อยดีกว่า ฮะกดแล้วกาอะไรเขียนเลยเหรอ เนี่ยไอเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าคืออะไรเนอะแต่จำได้มันจะเป็นเนื้อเรื่องนะทุกคนเป็นเนื้อเรื่องนะมันจะต้องแบบแจ็คพอตแบบเจ use 2 visual ability to advance คือเราต้องใช้ skill 2ครั้งนี้เหรอ2 2โอเคอันนี้น่าจะไม่ถูกนะผมอันนี้เป็นอะไรอยู่ในห้องน้ำเหมือนทุกคน อ๋อต้องกด skill ไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าเราไม่แจ็คพอตเราก็จะกลับมาที่เดิมถูกปะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรกูไม่เข้าใจ แจ็คพอตแล้วมาแล้ว2 2 2และหลังจากนี้ฉันจะเป็นอมตะอาคนย้อนกลับของฉันจะติด auto โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำความจริงแล้วอาคาริไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นได้ทำการใช้อาคนย้อนกลับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นนั้นเป็นการเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเท่านั้น Lucky Volley skill แรก volley มันต้องตบอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ skill 2 Lucky Rush Down โอ้โหเชี่ยกระโดดฟาดแม่งเลือดแม่งแหลกเลยว่ะ skill 3 โอวิ่ง lucky อันนี้ความโชคดีอันมากมายเนี่ย อะไรวะเนี่ยคือวิ่งอ๋อวิ่งไปแล้วชนไปเรื่อยๆแบบดวงต่อยให้อย่างเงี้ยเหรอ skill 4 Energy Surge อ๋อนี่เป็นพุ่งต่อย อ๋อเชี่ยต่อยโคตรไกลอ่ะอ๋อแล้วตัวมันเพลงติดตลอดเวลานะคนดูดิเฮ้ยตัวมันก็ดูธรรมดาอยู่นะแต่คนเล่นเยอะมากทุกคนอ๋อนี่คือกด R เฮ้ยกด R เต้นนะทุกคนแต่ ไอ้เชี่ย แล้วไงวะ แล้วไงวะ เอาเป็นว่าลองมาดูของจริงดีกว่า เผื่อมีคนใช้เยอะแล้วใช้เป็นบุญตาเรา เอาที่ผมเข้าใจนะตอนนี้นะ ถ้ากางอาณาเขตของอาคาริเนี่ยไม่ควรจะเลื่อนรถทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ เพราะว่ามันต้องเป็นอวตาร นี่ไงกูเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเห็นปะ เฮ้ยนี่มันดูโคตรโหดเลยขออนุญาตศึกษานะครับ คือมันเร็วไปไหมคือผมมองมันไม่ทันเลยวะ ออร่ามันเยอะเกินจนกูมองไม่ทัน มาเด้อาคาริเหมือนกันนะฉันไม่แพ้แกหรอก เอาไม่โดน อุตส่าห์กลางรถไฟใส่ เฮ้ยตัวมันเล่นโคตรยากทุกคนตัวมันเล่นยากมากเลย อาคาริเอ้ยลือเล่นยากมากเลยนะลือตัวไม่ ปุ้งเฮ้ยยุ่งอะไรล่ะเพื่อนเอ้ย เชี่ยผมกำลังเม้มเลยว่ะ นั่นเนี่ยเชี่ยไอ้สู้ขอบนะผมบอกเลยตอนนี้มาฮิโตะแม่งเก่งสุดละไอ้คือท่างูแม่งเนี่ย มาได้เวลาได้เวลาได้เวลากลางอาณาเขตอาคาริ999วู้ อ๋อนี่ไงทุกคนมันจะเป็นฉากเดินข้ามรถไฟใช่ไหมอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ เออ ยังไม่ถูกอีกเหรอ โอเคแกก็สู้กับฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ5 4 5กูถามจริงขออีกเลขเดียวขออีกเลขเดียว จะถูกเมื่อไหร่เนี่ย หรือกูต้องฆ่ามันก่อนเฮ้ยมีไม่ถูกด้วยเหรอวะจริงป่ะหรือจริงๆมันต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหมทุกคนผมว่ามันอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างก็ได้นะ หนีบเขาให้โอ้ยเชี่ยหนีบตัวขาด เอาละกลางอาณาเขตจู ขออนุญาตครอบทุกตัวเลยแล้วกันนะ Falling to Team will guarantee a jackpot คือต้องกด skill 3อันนี้เหรอ เชี่ยอะไรวะทุกคนมันกดยังไงวะผมไม่รู้อ่ะ กูจะตายแล้วทุกคนกูจะตายแล้วเอ้ยมาแจ็คพอต come on แล้วทำไมมีแค่สามท่าทุกคนมันต้องมีสี่ไม่ใช่เหรอวะ ฮะอย่าบอกนะว่าเราแจ็คพอตแบบไม่ถูกวิธีอย่างนี้เหรอทุกคนอุ้ยแต่ผมบอกพอ skill เนี่ยเราดูไม่รู้เรื่องทุกคน มันดูแบบมันบังตัวหมดเลยอะผมไม่รู้ว่าตัวผมอยู่ไหนอะ เอ๊ะแต่ที่สังเกตนี่คือเรื่องผมไม่ลดเลยนะเรื่องผมเพิ่มตลอดเวลาเลยเว้ยลองอ่ะดิอ้าวตายละกดฟ้า จากที่เมื่อกี้ไปดูมาเขาบอกกางอาณาเขตนะครับทุกคนเราต้องกด skill 2และ skill 1แล้วก็ต้องปล่อยให้เหมือนฉากมันเล่นไปนะตอนนี้ผมเข้าใจนะแต่ว่าเราลองรอบนะ skill แรก skill 2โอเค แล้วต้อง NPC ไปใช่ไหม ให้ NPC ดำเนินเรื่องถูกป่ะ โอ้ มาแล้วว่ะเนี่ยเราท่าก็เพิ่มมาด้วยทุกคนเฮ้ยโคตรยากมันยากจริงนะทุกคนสำหรับอาคารินะ วู้ ผมว่านะแทนที่จะได้ฮาคาริกูกลายเป็นมาฮิโตะดีกว่าว่ะ มา งู โอ้โหท่างูนี่แม่งโคตรโกงไอ้บ้า แกจะไปไหนไอ้เด็กน้อย ฮึบ ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยกดยากกว่าทุกคนผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะคุคุเซนเนี่ย งูแม่งโคตรโกงทุกคนอ้าวไปไหนเฮ้ยติดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ถ้าติดท่านี้ต้องกดท่า R แล้วแหละกดท่า R แล้วแหละแล้วฟันนัวๆไปฟันนัวๆไป โคคุเซน แหลกไปซักเห็นไหมไมโตะเนี่ยของโคตรดีอาคาริหล่นมาข้างล่าง อึ๊บ อึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ หรือจริงกูเล่นอาคาริไม่เป็นวะ ว้า ว้า ไอ้นี่เล่นอาคาริโคตรโหดอ้าวยืนมุมอย่างนั้นไม่กลัวตายเหรอครับ หล่นไปหนึ่ง นี่นะโคคูเซนไปเนี่ยรอตรงนี้เลยทุกคนรอไม่สู้เราแอบ มาละงูมาละไปหล่นไปซะเลย <laughs> มีน้ำลายไหลเลย ให้โอกาสอาคาริอีกหนึ่งรอบมา มา มันต้องมีข้อดีสิวะไม่งั้นคนจะเล่นเยอะกันทำไมวะจริงไหมทุกคน เฮ้ยงูไม้โตมันโกงเกินอะคือตัวเนี้ยจากการเล่นฮาคาริผมเข้าใจเลยนะว่ามัน feel คล้ายๆแบบกาโลทุกคนมันต้องเป็นตัวที่แบบ combo อะเข้าใจปะมันไม่ใช่ตัวสแปมมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยเข้าใจเลยว่าทำไม บาง map ถึงไม่เอาอาคาริเข้ามาทุกคนมันเล่นยากนะทุกคนนะ English or Spanish what the fuck English with ฮาคาริ is gay
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K.
Baby bet, ayy, couple racks, ayy.
<laughs> มึงพลาดแล้วแหละ <laughs> แม่กูกลับจะขยับอยู่แล้วโทษทีนะ bro because I'm gay แก ไม่รอแล้วแหละ <laughs> เข้าทางกูเลยถามใครไม่ถามถามกู โอเครอ NPC วิ่งผ่านปึ๊บได้เวลาตายแล้วนะเพื่อน ว้าวจะไปไหนเพื่อน <laughs> ยี่จังหวะโคตรฮะ English or Spanish Who move first is gay กูเป็นเกย์อาคาริกูเป็นเกย์ครับโทษทีว้าวหลายคนอาจจะงงว่าทำไมบอกอาคาริเป็นเกย์นะครับทุกคนคืออาจจะไม่ได้เป็นเกย์แต่คือคนที่มันคบอ่ะมันคือผู้ชายเว้ยทุกคนเข้าใจป่ะแฟนมันอ่ะคือผู้ชายครับแต่เป็นผู้ชายที่แต่งตัวเป็นหญิงเนี่ยรู้เรื่อง มานี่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 เลิกถามคนอื่นแล้วมาเจอกูดีกว่า English or Spanish กูบอกแล้วไงว่ากูเป็น <laughs> วู้ มานี่จับหัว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 แล้วโยนไปเอาหมดแล้วเหรอเชี่ยหมดเอ้ยเฮ้ยหมดแล้วแต่เก็บมันเก็บได้ว่ะทุกคน เอาเราได้เวลาคาริขออีกรอบละกัน วู้ เอ้าเชียโดเมแตกโดนคอโอ้โหเรียบร้อยเหมือนว่าวันนี้เราจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวว่าวันนี้เราก็สามารถกางอาณาเขตอย่างที่เราต้องการได้แล้วนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับอาคาริ999นะครับผมถามว่าผมชอบตัวนี้ไหมผมชอบในการ์ตูนแต่ในเกมนี้ผมไม่ชอบนะเล่นยากไปนะเล่นยากมากเลยนะยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่